สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแก้วใจพาแซบจ้า มื้อนี้แก้วสิพาพี่พาน้องมาไปเที่ยวเกาหลีจ้าพี่น้องมื้อนี้กิน มาม่าเผ็ดคูณสองเกาหลีจ้าพี่น้อง นี่ ถ้าเบิ่งมันสิเผ็ดอีหลีคือเพิ่นว่าบ่เนาะจ้ะเอาซื้อมาลองชิมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเขาก็มีปลาหมึก ปลาหมึกมากินกับจ้ะถ้าเทียมมันเผ็ดแก้เผ็ดว่าซั่นพี่น้องมีแล้วก็มีอันนี้พร้อมจ้ะพี่น้อง กิมจิจ้ากิมจิมากินคู่กันกับ มาม่าเนาะจ้ะเนาะมาม่าเกาหลีก็ต้องมีกิมจิเนาะจ้ะเนาะมันจะเข้ากันเนาะจ้ะนะจังจังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งลิงให้แก้วนำเด้อจ้า เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะจ๊ะเนาะคลิปใดคลิปใหม่ๆออกมาก็สิได้เห็นได้เบิ่งก่อนหมู่เนาะพี่น้องเนาะอ่ะอย่าเว้าหลายยายห่าง ลุยกันเลยจ้าแซ่บจ้ามา กินนำกันจ้ะพี่น้อง มาม่าเผ็ดเกาหลีว่าสั่นเพิ่นว่า เปลี่ยนหาหนังใหม่ก่อนพี่น้อง วันนี้แกก็อยู่ตลาดอีกคือกันจ้ะพี่น้อง ฝูงบินต่ำก็หลายหลายจ้ะ โอ้สีสันเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง อืม แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง สองซองมันจ้ะมื้อนี้ ย่านบ่อิ่มจ้ะพี่น้อง แซ่บอยู่แซ่บอยู่ อืม มาจ้ะมันเด้อ
ย่าบอกว่า
มากินน้ำแก้วจ้ะ
นอนย่าลุกไม่ไหว ย่าเอา ให้ย่า
แซ่บ อืม บ่ขาดพี่น้อง อืม กิมจิก็แซ่บจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะพี่น้องบ่เผ็ดหลายพอแซ่บพอดีแซ่บพอกินได้ มื้อนี้ก็สวัสดียามมื้อแลงอีกคือเก่าแล้วจ้ะ อ่ำบ่จ้ะเอาอ่ำแก้วโอ้เฮีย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  ฟ้าฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยฟ้ามืดฟ้าแหลมา ฝูงบินต่ำนี่ก็หลาย
รอหนาบ่
อ้ายกินนำแก้วบ่ น้ำแฟนมากินน้ำจ้ะ ไปค่ะแต่ฝูงบินต่ำ ตั้งหน้าตั้งตากินค่ะค่ะจ้ะพี่น้อง อ่ำจ้า ว่ามันบ่เผ็ดมันแม่นเด้พี่น้อง มันเผ็ดอยู่ลึกๆจ้ะ เฮ้ยเผ็ด ปานนั้นเว้าขึ้นบ่เผ็ดบ่เผ็ดพี่น้อง <laughs> ฝูงบินต่ำก็หลายจ้ะ แล้วปลาหมึกตัวหนึ่งเนี่ยพี่น้องบ่ไหวอิ่ม กินตัวนี้แล้วก็พอนะพี่น้องแค่อิ่มเหรอ จ้าพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เผ็ด ปานนั้นเว้าขึ้นมาบ่เผ็ดบ่เผ็ด แซ่บปากจ้ะพี่น้อง <laughs> จังไดมื้อนี้แกออกสิขอลาพี่ลาน้องไปเท่านี้แหละเด้อจ้าไว้พ้อกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้าวิดีโอหน้าเด้อจ้ามื้อนี้ก็สิสวัสดีจ้า บ๊ายบาย